สวัสดีค่ะ สวัสดีคนโสดทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cafe Horo ที่บอกว่าสวัสดีคนโสด เพราะว่าแน่นอนคนที่กดเข้ามาเล่นคลิปนี้ คุณจะต้องเป็นคนโสดนะคะ ตามหัวข้อเลยค่ะ แล้วก็คลิปนี้เป็น pickacard นะ ไม่ใช่ pickadeck นะคะ pickacard ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเล่นกันในหัวข้อ ในเดือนกรกฎาเนี่ย ใครที่ยังโสดอยู่เนี่ย จะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอใครใหม่ๆในช่วงเดือนกรกฎานี้ไหม โอเค ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะ ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะ ให้เวลาทุกคน สิบ วินาทีนะคะ ในการเลือกไพ่กองที่ชอบนะ ทำใจสบายๆนะคะ ปล่อยความโสดของเราออกไปให้เต็มที่ แล้วก็เลือก อ่ากองไพ่ที่ชอบ เลือกได้แล้วก็กด time stamp ใต้คลิปไปฟังกองที่ตัวเองเลือกได้เลยนะคะ หรือว่าจะฟังเป็นเพื่อน เพื่อนๆกองอื่นก็ได้นะ ฟังไปพร้อมๆกันก็ได้นะคะ กองที่หนึ่ง สอง และสาม ตามหมายเลขที่พี่หมอทำไว้นะคะ ให้เวลา สิบ วินาทีค่ะโอเคค่ะ คิดว่าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นพี่หมอขยับสำ อ่า กองสำรับอีกแล้ว กองที่สาม กองที่สองออกไปก่อนนะ แล้วเรามาดูกันสิว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งกับหัวข้อ ในระยะหนึ่งเดือนนี้หรือเดือนกรกฎาเนี่ยแหละ เพราะว่าตั้งใจทำให้อยู่ในเดือนกรกฎานะคะ คนที่กำลังโสดอยู่เนี่ยจะมีเกณฑ์ได้เจอใครใหม่ๆในเดือนกรกฎานี้ไหมอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกัน โอ้โหหนึ่งถ้วย อัศวินเหรียญ และสองดาบ ขอไพ่อีกห้าใบเหมือนเดิมเนาะ มาขยายเพิ่มเติมให้หน่อยสิ Hierophant The Fool คิงดาบ สามดาบ แล้วก็ <coughs> ควีนถ้วยนะคะ แน่นอนว่ามีค่ะ ต้องบอกเลยว่ามี แล้วก็เป็นคนที่ เอาจริงๆเลยนะ พี่หมอมองว่าเขาเป็นคนที่น่าสนใจสำหรับ คนที่เลือกกองหนึ่งอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าเขาน่าสนใจนะคะ แต่ว่าไพ่จบด้วยไพ่สองดาบเนาะ อย่างที่ทุกคนเห็น พี่หมอรู้สึกว่า เขาน่าสนใจแค่ไหนหรือว่าแสดงออกอะไรยังไงมาก็แล้วแต่อะ มันไม่มาก มันไม่เพียงพอค่ะ หรือว่ามันไม่มากพอที่จะทำให้คุณแบบ ฟันธงแบบชึบไปเลยในเดือนกรกฎาว่าโอเคก็มาจีมาจีบแล้วก็จะคบหาคนนี้เลือกคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเขาเขาถูกใจคุณไหมคือเขาถูกใจค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะมีหนึ่งเลยนะ พี่หมอมองว่าเขา เขาเป็นคนแข็งแข็งอ่ะ คือเขาอาจจะ เอายังไงเราก็ต้องบอกก่อนนะว่าเรารู้อะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งยังไงก็รู้นะคะ คนเนี้ยแบบเออเขาเขาเข้ามาหาเราด้วยด้วยเรื่องอะไร เข้ามาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราดูออกนะคะ แต่ว่า มันไม่เหมือนกับการที่เขาจะพูดออกมาเลยอะนึกออกไหมแล้วเขาอาจจะแบบชัดเจนในแบบของเขา แต่ว่ามันไม่ใช่แบบของเราค่ะ มันทำให้คนที่เลือกกองที่หนึ่งอะยังรู้สึกแบบ ถ้าเธอจะแบบจีบฉันเธอช่วยแสดงออกชัดกว่านี้ได้ไหมหรือว่า เอ่อทำให้เราแบบไม่รู้สึกแบบสับสนหรือว่าเอ่อทำให้เรารู้สึกแบบไว้ใจคุณแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหมทำให้เราพอใจมากกว่านี้ได้ไหมคือคุณอยากได้มากกว่าที่เขาทำแต่เขาเป็นคนที่แสดงออกแบบอาจจะไม่เก่งหรือว่าอาจจะไม่ได้แบบชัดเจนมากพอสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยถามว่ามีเข้ามาไหมมีแน่ๆแต่ว่าอาจจะยังอยู่ใน part ที่เรายัง ยังต้องดูเขาไปก่อนอ่ะเราจะตัดสินใจว่าขอดูเขาไปก่อนแล้วก็ยังมีความไม่มั่นใจแหละมันก็เลยเลือกที่จะดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะใจเย็นๆช้าๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วมันแบบ มันมาทำให้ใจเรามันแบบกระวนกระวายอ่ะเราเรายังไม่เอาดีกว่าแต่ว่าเราชอบนะเออเป็นคนที่เราชอบนะน่าสนใจนะแล้วก็เขาค่อนข้างแบบบุคลิกลักษณะอะไรคือตรงสเปคคุณเลยเผลอๆเป็นสายเปย์ด้วยนะคนเนี้ยถ้าเกิดว่าคบหากันจริงๆอ่ะ เอาจริงๆก็ไม่ได้แบบสนับสนุนให้เราแบบ นอนเฉยๆแล้วให้ใครเลี้ยงเราอะไรขนาดนั้นค่ะแต่ว่าแค่บอกให้ฟังว่าบุคลิกเขาอะถ้าเกิดว่าเขาจะเดินหน้ากับเราอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นสายเปย์นิดนึงแล้วก็มีความมั่นคงทางการเงินมากๆเลยนะคนเนี้ย จะเป็น energy นั้นนะสรุปก็คือคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยคุณมีโอกาสเจอแต่ว่ายังลังเลอยู่ว่าเออเราสามารถไปต่อกับเขาได้ แค่ไหนหรือว่าเออเขาแบบอาจจะมีพฤติกรรมในลักษณะที่ทำให้เราลังเลเองนั่นแหละค่ะท้ายที่สุดก็คือยังต้องดูไปก่อนเข้ามาให้ได้รู้จักให้ได้เห็นก่อนแต่ว่ายังไม่ได้ลงล็อกยังไม่ได้ลงเอยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูพลังงานของคนที่เลือกกองที่สองนะ อ่า กองที่สองอันนี้ อ่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ เรามาดูกันว่า ในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยนะ จะมีใครที่น่าสนใจเข้ามาให้คนโสดกองที่สองไหม อ่ะ ไปดูกัน ห้าเหรียญ Wheel of Fortune แล้วก็ The World ขอไพ่ขยายหน่อย ควีนดาบ ขออนุญาตพูดถึงกองที่สองแบบนี้ค่ะ คนที่เลือกกองที่สองเนี่ย มันมีสอง energy ที่พี่หมอเห็น คือถ้าคุณเป็นคนที่โสดมานานแล้วอะ ในช่วงเดือนกรกฎาพี่หมอมองว่ามันจะมี คนเก่าๆนะคะ มีคนมีโอกาสเจอคนเก่าๆ เออ เรามองหาคนใหม่เนาะ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ สิ่งที่ขึ้นมากลายเป็นคนเก่านะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันเป็นไปแบบช้าๆนะ บอกเลย อาจจะเข้ามาใน part ที่ค่อยๆเนียนๆซึมๆอื่นๆเข้ามานะ คนที่เลือกกองที่สองเนี่ย เขาจะ เขาจะเข้ามาในลักษณะนั้น แล้วก็ตัวคุณเองอะ เอาจริงๆมาเล่นคลิปเนี้ยอาจจะแบบว่าก็มาดูไปอย่างนั้นแล้วก็ฉันโสดไง เห็นหัวข้อมันโสดก็เลยกดเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ลึกๆแล้วอ่ะ คนที่เลือกกองที่สองอะพี่หมอบอกว่าปัจจุบันน่ะเรามีความสุขกับความโสดของเราดีอยู่ ถ้ามีเข้ามาก็ ก็โอเคก็รับได้ แต่ว่าดูไปก่อน แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีถามว่าคนที่เลือกกองที่สองเดือดร้อนไหม ไม่เลย คุณก็โอเคนะคะ ใช้ชีวิตมีความสุขแฮปปี้กับตัวเองดี เหงาไหมก็เหงาอะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกแบบต้องดิ้นรนอยากมีใครอยากมีแฟนนะ สำหรับที่ เออ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองอะ จะเป็นพลังงานแบบนั้น กับอีกแบบนึงนะคะ ถ้าเพิ่งโสด อ่า ถ้าเพิ่งโสดหมายความว่ามันจะมีบางคนนะ ความห้าเหรียญเนี่ย แปลว่าคุณเพิ่งสูญเสียอะไรบางอย่างไป เพิ่งขาดอะไรบางอย่างไป ก็เป็นคู่ของคุณ เพิ่งเลิกลา เพิ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้ เพิ่งหันหลังให้กันก็ได้นะคะ จริงๆอ่ะ mindset ของคุณคือคุณ คุณโอเคแหละ มันจบแล้วนี่ เออ มันจบแล้วนี่ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ขนาดนั้น ยังไม่ได้อยากมองหาใครใหม่ ของใหม่ที่ว่าเนี่ย ถ้าอยากจะได้จริงๆ อยากให้โอกาสคนเก่า อยากให้โอกาสรักครั้งเก่ามากกว่า ซึ่งในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย พี่หมอมองว่าก็มีเกณฑ์อยู่ดีที่จะเป็นของเก่าเนี่ยแหละกลับมา กลับมาขอโอกาส กลับมาขอให้เริ่มต้นใหม่ ถ้าไม่ใช่แฟนเก่าที่เพิ่งเลิกลากันไป ก็อาจจะเป็นเพื่อนเก่าก็ได้นะ อันนี้ก็อยากจะไม่ให้แบบสโคปคำว่าเก่าเอาไว้แค่ที่แฟนเก่าอะ อยากจะให้แบบอะไรก็ได้ คนคุยเก่าก็ได้อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการเริ่มใหม่ แล้วก็เหมือนกันเลยค่ะ การเริ่มเนี้ยมันจะเริ่มไปแบบช้าๆ เพราะอย่างที่บอกต่อให้เราเพิ่งเลิก เรายังมีความอยากกลับไปในความสัมพันธ์นั้น หรือว่าอยากให้เขากลับมาหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือยังคิดถึงสิ่งที่เราสูญเสียไปเนี่ย แต่ท้ายที่สุดน่ะ คนที่เลือกกองที่สองคือมีความพอใจ พอใจแล้วกับสถานการณ์ตัวเอง จริงๆค่อนข้างพอใจกับการเดินออกมาด้วยซ้ำไป แต่ว่า นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเขาจะกลับมาหรือเขาจะขอโอกาส การจะเริ่มใหม่เขาต้องทำให้เราเห็นก่อน เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เดือดร้อน แล้วก็ไม่ได้เร่งรีบ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้อง จะต้องแบบกดดันตัวเองอะไรขนาดนั้นค่ะ มันค่อนข้าง มันค่อนข้างชิลนะ คนที่เลือกกองเนี้ย แล้วก็จะอยู่เป็นโสดก็ได้ จะไม่มีเขาก็ได้ มีก็ได้ ไม่มีก็ได้อะ ฟีลนั้นเลย ไม่ว่าใครก็ตามที่กำลังจะเข้ามา แต่สรุปก็คือมีค่ะ มีเกณฑ์ แต่เอ้า กลายเป็นว่า คนเก่าเวอร์ชันใหม่ ไม่ได้ใหม่ไปเลยนะคะ หรือไม่ก็ เอ่อ อาจจะเป็นเก่าแบบเก่ามาก แบบเนื้อคู่ อ่า ถ้าอย่างนั้นก็คือคนใหม่ในชาตินี้ แต่เป็นคนเก่าในชาติที่แล้วนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของคนที่เลือกกองที่สอง ถือว่ามีอยู่นะ ถือว่ามีนะ ไม่ได้เหงา เราไปดูของคนที่เลือกกองสุดท้ายค่ะ สำรับที่สาม เออ ไม่ใช่ กองที่สาม นะ กองสุดท้ายของเรานะคะ พลังงานของคนที่เลือก กองที่สามเป็นยังไงบ้างในเรื่องราวของความรัก อ่า คนโสดเนี่ยจะมีใครเข้ามาไหมในช่วงเดือนกรกฎาคม โอ้โห หกไม้ Judgment แล้วก็ Queen ไม่ใช่ด้วย ไม่ใช่ Queen เหรียญด้วย เป็นไพ่ อ่า The Millionaire นะคะ หรือว่าพี่หมอจะเรียกไพ่ใบนี้เป็นชื่อพระแม่ลักษมีไปเลย ในสำรับนี้จะมีไพ่แบบนี้สองใบ ใบหนึ่งคือ Queen เหรียญ ก็เป็นพระแม่ลักษมีนั่นแหละ ส่วนอีกใบหนึ่งก็คือใบนี้นะคะ ซึ่งถ้าถามว่าความหมายคืออะไร ความหมายก็คือ Queen เหรียญอีกเวอร์ชันหนึ่ง แต่ว่าเป็นขั้นกว่า อ่า ถ้า Queen เหรียญมีความสุขแค่ไหน ใบนี้มีความสุขมากกว่า Queen เหรียญมีความร่ำรวยแค่ไหน ใบนี้มีความร่ำรวยมากกว่า Queen เหรียญมีความประสบความสำเร็จเท่าไหน ใบนี้มากกว่า อย่างนี้นะ ถือว่าดีนะคะ งั้นดูไพ่เสริมหน่อย เห็นสองพลังงานเหมือนกันนะ เดี๋ยวพี่หมออ่านให้ฟัง อืม คนที่เลือก กองสามเนี่ย มีการร้องขอความรักความสัมพันธ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ แล้วก็กำลังรออยู่นะคะ ถ้าให้พี่หมอทายอ่ะ ขอเป็นพลังงานแรกสุดที่เห็นก่อนก็คือ ในช่วงเดือนกรกฎาถามว่ามีใครเข้ามาไหม มีแน่นอนอ่ะ หกไม้หรือจัดเมนต์นะมันบ่งบอกว่าคุณอ่ะ เป็นที่สนใจของคนอื่นๆ อ่า เป็นที่ถูกอกถูกใจ เป็นที่ต้องตาต้องใจของใครหลายๆคนนะคะ ได้มากกว่าหนึ่งคนด้วยนะ เพียงแต่ว่าตัวคุณเองอ่ะ เหมือนมีเป้าหมายของคุณอยู่แล้วค่ะ หนึ่งในคนที่เข้ามาหรือหลายๆคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่คนที่คุณ คิด คืออ่ะไม่ใช่สเปค ไม่ใช่คนในฝัน ไม่ใช่เป้าหมายอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อกี้เนี้ยพี่หมอมีพูดว่าบางคนมีการไปร้องขอไปขอพระแม่ลักษมียังได้เลยนะ เออ มีการร้องขอและกำลังรอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หนูอยากมีแฟนอยากได้คนแบบนี้นี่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 บอกสเปคพระแม่ไปเสร็จสรรพก็นั่งรออย่างเดียวเลย ในเดือนกรกฎาเนี่ยมองว่า เราจะรู้สึกว่าคนที่เข้ามายังไม่ใช่คนที่พระแม่เลือกให้ เราก็จะยังรออยู่อย่างนั้นนะคะ มันก็เลยเหมือนกับมีแต่ก็เหมือนไม่มีไหม เป็น part นั้นเนาะ เพราะว่าเรายังรออยู่ กับอีก energy หนึ่งที่มาเห็นทีหลังอะค่ะ ก็คือ คล้ายกันเลยค่ะ คนที่คล้ายกับสำหรับเอ่อกองที่สองนะคะ มันจะมีพลังงานของคนที่เพิ่งเลิกลาหรือว่าสูญเสียอะไรบางอย่างไป สิ่งที่คนที่เลือกกองที่สามหวังคือ อยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนั้นนะมันกลับมา การร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าการไปขอพระแม่ครั้งนี้อาจจะแตกต่างจากคนโสดทั่วไปแล้วนะ ก็คือขอให้เขากลับมาหรือขอให้ความสัมพันธ์เรามันกลับมา หรือขอให้เราอ่ะเจอความรักที่มันแบบ มันเหมือนครั้งนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นั่นแหละพี่หมอจะบอกว่าในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยเราอาจจะทำได้แค่รอ แล้วก็สิ่งต่างๆที่เราอยากได้เป้าหมายที่เราอยากได้คนที่เราอยากได้กลับคืนมา ในเดือนกรกฎามันอาจจะยัง ไม่ใช่ timing ของคุณ คือมันมีคนเข้ามาต่อให้คุณรอใครนะ ก็จะมีคนอื่นเข้ามาอยู่ดี แต่ว่านั่นแหละค่ะ เขายังไม่ถูกใจคุณ แล้วเขาก็ยังไม่ใช่คนที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นสำรับนี้หรือกองนี้ต้องตอบว่า มีค่ะ เป็นคนโสดที่มีคนเข้ามาแล้วมาเยอะด้วยนะ มีคนให้ความสนใจคุณเยอะ แต่คุณจะเปิดโอกาสให้พวกเขาไหม หรือว่าคุณจะยังโฟกัสกับของเก่าคนเก่า ก็แล้วแต่ตัวคุณนะคะ มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน แค่ยังไม่ใช่คนที่เราต้องการเท่านั้นเองนะ อ่ะ อันนี้เป็น pickacard ที่ไม่ได้ทำนานมาก แล้วก็ไม่ได้ทำเรื่องความรักเลย ก็ถือซะว่าทำมาให้เล่นๆกันเนาะ เป็นอาหารว่าง <laughs> เป็นอาหารว่างอีกแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนที่เป็นคนโสดฟังแล้วก็จะได้แบบโอเค อย่างน้อยๆฉันก็ไม่เหงานะ เท่ากับว่ามีทุกกองเลยเนาะ มีคนเข้ามาทุกๆกองเลยนะคะ แต่ว่าเราจะตัดสินใจยังไงนั้นอยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละคน แล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อยู่ดี ไม่ตรงอยู่ดีก็อาจจะเป็นของเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นคนอื่นเนาะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวไปเล่นคลิปอื่นก็ได้นะคะ ไม่ต้องคิดมาก มันคือดวงรวม มันคือใครเข้ามาเล่นก็ได้นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเราก็ได้ อย่าไปซีเรียสเวลาเล่นอะไรแบบนี้เนาะ ขอให้ทุกคนนะคะ เจอคนที่ใช่เร็วๆ ให้คนโสดที่เข้ามาเล่นคลิปนี้ทุกคนพบความสมหวังกันทั่วหน้า ได้พบกับความรักที่มั่นคง ได้พบกับคนดีๆที่คู่ควรนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ